มาต่อ
ตามนี้มัน
เจอกู มึง 10,000 ใช่ไหม 12,000 แล้วเหรอโอ้โหกูสาทิ้งระยะไปอัดคลิป โทรศัพท์นี่แหละมา ไม่รู้แล้วหน้าจอ12,000เหรอ มาดิ มาดิ 6,000 เหรอ 6,000 แล้ว
เกือบแล้ว ไม่เป็นบ้าเลย
เจอกู อย่า ไปแล้ว ไอ้เหี้ยเห็นตัวเลขแล้วหน้าจอกูซูมชิบหายแล้วไปนึง โอ้ยวางโทรศัพท์ก่อน7,000 คะแนนไม่รันแล้วไอ้เหี้ย
อะไรกีตาร์
โอ้
เฮ้ยกดอะไร
เฮ้ยคะแนนไม่รันโอเค 7,000 รันเว้ยตัด
อะไรกีตาร์ นี่7,000แล้วเหรอวะ ใช่ปวดฉี่ใส่ไหม
เฮ้ยจะออกมาชี้เลยมึงเจอกูแน่ตัด คอยดูทุกคนผมจะแซงมันให้ได้ เอ้ย ขาแม่งมันเลยเฮียตัวเลขอะเจอกู 13,000 ไม่ได้ เหี้ยค้างตัวเลขค้างไปนู่น โอ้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 เลขค้างตัวเลขค้างทุกคนตัวเลขค้าง หยุดก่อนโอ้ 8,000 ลุยต่อ แสงใครไม่ได้กูแสงน้องกูเนี่ยแหละ มึงกดเล่นก็มึงเล่นมาก่อนกูใช่ไหมฮะ
ไม่มือเหรอวะเร็วเลย
กลาง ประชันชิดอยู่ ไม่เห็นหรอกเว้ยตัวเลขอะ
ชิบหายแล้วมันกดอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ โห โอ้ยเฮียกูจะเป็น ตะคริว เจอกู 14,000ใช่ไหม 9,000แล้วไอ้เหี้ย อีกแค่ 5,000 ไปเลยลูกพ่อนิ้วกู เดี๋ยวร้อยเอฟเด้งไอ้สัตว์เดี๋ยวเอาคืนแล้ว บีบบีบมีว่าโจ10,000มา4,000เดี๋ยวก่อน
ชิบหายชิบหายชิบหาย
ไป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  ไปแล้วไปแล้ว
ชิบหาย
เนี่ย15,000ใช่ไหม นอนเจอกูสุด
ไม่เดียว
หากดไปเรื่อยไอ้เหี้ย เฮ้ย10,000แล้ว
เจ็บปวด
หนีไปเถอะมึงเจอกูแน่ โอ้ประเทศไทย ไม่ไทยแพ้เขาแค่2 ล้านเอง มา เจอกูไอ้เหี้ย เจ็บนิ้วอ่ะ เจ็บนิ้ว นี่มึง4 นาทีเนี่ย อุ้ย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  12,000อีก3,000
เฮ้ย เสียแล้วเสียแล้ว
เฮ้ย
โอ้ปวดมือชิบหาย
อุ้ยเชี่ย leaderboard กูไม่ยอมมาเลิกเหี้ยดีมาเลิกกูตามมึงเอง เจ็บนิ้ว
โอ้โห
อะไร อะไร อะไรแล้ว เหนื่อย
อ๋อปวด
โอ้ยแต้ม ไปแล้ว มือสามไปต่อ2,000
เชี่ยยังปวดมือเลย
น้องมันเต็มตอนน้องมันจะตอนแล้วตอนที่16,000แล้ว แน่จริงสู้กู
ที่มันปวดจริง
คืนเดียวมันได้7,000ดูกูไว้สัตว์วันนึงได้16,000กู20,000ดูหนีไม่ได้กู20,000เลยสัตว์ บอกปล่อยเลย800 ครั้งใน3 วิมันจะตาแดงใช่ไหมดูให้ ไม่เอาให้มันตาแดงเลย
อ๋อปวด
โอ้ย
โอ้ยปวดมือจริง ชิปวดมือจริง
14,000 แล้วเลย
ปวดมือจริงยังปวดมือจริง
กลับมาก่อนกลับมาก่อนได้เหรอไม่ได้ต้อง
ชิปวดมือจริง
หายใจก่อนหายใจก่อนโอเคระหว่างหายใจก็อย่าลืมกด พักหายใจพักหายใจ หายใจก็3 นิ้ว 14,000แล้ว ทำไม16,000กูตามไปไอ้สัตว์นิดเดียว
ปวดจริง ปวดปวดเลย
ธรรมดาไอ้สัตว์ชักว่าวทุกวัน อะไรก็ชักว่าวทุกวัน
เหี้ยปวด
อะไรการตีพ่อตีแม่ เจอโก้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ว้า
อ๋อปวดจริง เชี่ยไม่น่ากดเยอะเลย เราปวดจริงนะ
ปวดดิ
ปวดตรงนี้ ยังปวด
เป็นไรเฮียมึงชัยชนะ
ปวดที่หาย
โอ้ยนิ้วจะล็อก นิ้วจะล็อกโอ้ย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  ต่อเฮียมึงชัยชนะ ไม่เพื่อชัยชนะมันยังไม่ได้นิ้วกูจะเจ็บนิ้วกูหักไปก่อนช่างมัน
ที่ไม่มือเจ็บจริงปวดชิบหายกดไม่ได้แล้วเนี่ย
ยี่ปวดขี้ไม่ใช่ ผมกำลังตามน้องผมอยู่นะครับ โอ้ย รอรีคะแนนก่อน โอ้ย สัก 16,000ยัง 17,000ยอ เป็นไงตัดเป็นไงเป็นไง สบายแล้วอ้าวอ้าว
16,000อะ16,000เดี๋ยว คืออะไรวะคือกด
สบายเลย
What? ปวด
นี่คือชัยชนะที่กูได้มา
ปวดกดไม่ได้ปวดเกิน
เป็นไง เป็นไง แค่15 นาทีกูสามารถขึ้นแสงมึงได้แล้ว
ปวดเกินแหละ มือ
ไป 20,000ประมาณก็ 20,000 โอ้ตะกี้ขึ้นจาก 4,000 เป็น 7,000 เลย 3,000 ไปในแป๊บเดียวอ่ะ กูจบแล้วกูกดได้ 3,000 อ่ะ ตะกี้มันนี้กูกดไป7กูกดแล้ว 18,000
เรื่องกดอย่างนี้นะผมปวดมือแทนเลยอ่ะแล้วกูกดแค่นี้ยังปวดมือเลย
อะไรกันตีพ่อตีแม่ อะไรกันตีพ่อตีแม่ อุ้ยเหี้ยใครไม่กดไม่เกรงเหี้ยกดตีไป โอ้ย19,000แล้ว
โอ้ ประเทศไทยสูงโอ้โหประเทศไทยโมแซงแน่ แซงโคตรเยอะเลย
เท่าไหร่ แค่2 ล้านเองเหี้ยกลัวอะไร
3 ล้าน
2 ล้านเท่าไหร่ 2,000 ล้าน2,200 ล้าน
ไม่ใช่ผมกดไม่ไหวใจไม่คือปวดอ่ะ
เพื่อชาติไอ้สัตว์ เพื่อชาติ เฮ้ยเหี้ยเกิน 200,000 เกิน 20,000 แล้ว โอเค อีกที 2010
ในเวลาปวดมือแน่บอกเลย ต้องไปทำอะไรสักอย่างมันจะไม่ปวด ถ้ามันถึงปวดวะ
เฮ้ยคลิปแค่นี้แหละผมชนะน้องผมละน้องผมแค่ เองมันก็แค่ 16,000เจอค่า 20,000 ภายในไม่กี่วิเป็นไงล่ะ พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ โอเคคลิปนี้คนจะแค่นี้ทุกคนเปิดมาเร็วเปิดกลับไปเร็วโอ้โหแบบ ไม่มีอะไรมากครับแค่แบบทำเพื่อชาตินะธรรมดาทุกคน โอเคแค่นี้พอ เจ็บนิ้วเจ็บนิ้ว